สวัสดีครับท่านผู้ชมบังเอียดรถบ้านมีรถมารีวิวอีกหนึ่งคันครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมรับชมการรีวิว Honda City TypeZ ครับ 1.5 EXi เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับแต่ที่สำคัญเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงด้วยมารับชมสภาพกันดีกว่าครับ มารับชม Honda City คันนี้กันครับ รถยนต์คันนี้จดทะเบียนในปี 2002 นะครับเป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ เดิมบางน็อตไม่มีขยับนะครับเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะเป็น Honda City TypeZ ครับเครื่องยนต์ 1,500 cc นะ เดิมๆสวยๆเลยล้อฝาตบเดิมจากโรงงานเลยนะมีเสน่ห์น่าดูคันนี้ นะครับสวยๆใสๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ จะซื้อไปหัดขับนะครับหรือว่าเป็นรถยนต์คันแรกนะครับกันแดดกันฝนเอาไว้ใช้กันในบ้าน นะครับ แต่รถยนต์คันนี้เนี่ยการันตีเรื่องการเดินทางไกลนะ เดินทางไกลได้เลยนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับไร้ปัญหาเรื่องความร้อนนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอน 100% นะครับการันตีให้แบบนี้เลยนะครับรถใช้งานได้ดีมากๆนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบๆเลย นะครับสำหรับท่านที่อยากได้รถราคาเบาๆไปใช้งานในบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวให้
รับชมเจ้า Honda City คันนี้โดยละเอียดกันครับ
ชมโดยชัดเจนนะครับ กระจังหน้าโดยรวมก็ยังสวยงามนะครับ เส้นสีดำนะครับขอบโครเมียมโลโก้ยังสวยอยู่นะครับผม ดูไฟหน้าทางด้านขวาของเขานะครับเป็นไฟแท้อยู่นะเป็นไฟของ Honda แท้นะครับยังสวยใสอยู่นะอาจจะมีเหลืองๆตามอายุเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยัง reflect ด้านในก็ยังสวยและก็ยังใช้งานยังสว่างอยู่นะครับ ประตูด้านซ้ายด้านขวาของเขานะครับตอนโทษนะครับเส้นสายของเขาก็ยังสวยงามนะครับ ก็ยังสวยงามเส้นยังเดินตรงหมดทั้งคัน นะครับรับกันหมดนะครับคิ้ว ประตูก็ยังตรงกันหมดเรียบแนบแน่นสนิทหมดเลยนะครับมือเปิดไม่มีหักนะครับมือเปิดไม่มีหักนะครับคันนี้เป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าด้วยนะครับ มาด้านชมด้านหลังกันเรื่อยๆนะครับยางเป็นปี 2022 นะยังใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็มากับล้อกระทะฝาตบแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับบอดี้เดิมๆบางๆสวยๆนะครับ มาชมพันไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายทางด้านขวาก็ยังเป็นไฟแท้จากโรงงานนะครับตามอายุนะอาจจะมีร้าวๆลายงาเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ยังติดครบทุกดวงอยู่นะครับโลโก้ City นะครับ Type C นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับทีมที่ใส่ทะเบียนกรอบทะเบียนยังสวยขอบเป็นโครเมียมนะ โลโก้ Honda ก็ยังสวยงามนะครับมาไฟท้ายทางด้านไฟท้ายด้านซ้ายครับ ไฟท้ายด้านซ้ายยังสวยงามนะครับจะมีลายงาตรงสีขาวๆนี้บ้างนะ เห็นไหมแต่ก็ยังใช้ด้านได้อยู่นะครับตามสภาพตามอายุของเขานะครับ ถัดมาทางฝั่งนี้กันบ้างครับผม โดยรวมนะครับรถคันนี้ก็ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆหนักเลยนะครับเราเริ่มจากเส้นสายที่พูดกันไปทุกคลิปนะครับ เส้นพวกนี้นะครับก็ยังตรงกันหมดเสมอกันหมดนะครับ คิ้วพวกนี้ก็ยังตรงเสมอกันทั้งประตูหน้าประตูหลังนะครับ มือเปิดด้านซ้ายก็ยังไม่มีหักนะครับไม่มีหัก คันนี้เป็นกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ มารับชมกันนะครับ มาดูขอบหลังคากันครับ คันนี้เนี่ยกระจกหน้าเป็นกระจกเดิม จากโรงงานเลยนะครับนี่ฮะเป็นกระจก2ชั้นนะมีในกล้องเห็นก็เห็นนะครับดูคิ้วหลังคานะครับสวยๆแบบนี้นะ สวยๆเลยนะครับคิ้วหลังคาสวยๆเลยครับสีสันบนหลังคาก็ยังสวยงามนะครับถือว่าเป็นรถหลักหมื่นที่สภาพสวยใช้ได้เลยนะครับไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะไฟแก้มก็ยังติดนะครับก็ยังสวยใสอยู่นะครับล้อเป็นล้อกระทะฝาตบนะ นี่ครับมาดูไฟทางด้านซ้ายของเขาบ้างนะครับ นี่ครับเป็นไฟแท้เหมือนกันนะยังสวยใสนะครับอาจจะมีเหลืองขุ่นๆอย่างด้านขวาบ้างนะครับ ตามอายุตามกาลเวลาของเขานะครับแต่ก็ยังติดสวยงามใช้งานได้อยู่นะครับ โดยรวมรถคันนี้สีสันรอบคันถือว่าสวยเลยเงางามเลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมภายในกันครับผม
ชมภายในกันครับผม
สำหรับเจ้า Honda City คันนี้นะครับก็มีจุดอ่อนทั้งเรื่องของแผงประตูนะ คันนี้ก็เช่นกันนะแต่เราได้เก็บงานมาแบบนี้ครับมาดูกันนะครับ นี่ครับแผงประตูขึ้นชื่อเลย Honda City นะเรารายงานตรงๆแบบนี้นะแผงเนี่ยชอบหลุดชอบล่อนนะครับ แล้วก็มีความอ่อนแอค่อนข้างสูงนะครับถ้าใช้ไม่ระมัดระวังเนี่ย ก็จะแตกจะลอกล่อนนะครับคันนี้เนี่ยเราติดกาวไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สนิทดีนะครับยังทำความสะอาดผ้าผืนนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าวันที่ออกไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดผ้าผืนนี้ให้เต็มที่นะครับให้สะอาดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะเราจะติดแบบนี้ให้มันเข้ารูปเข้าที่มันแบบนี้นะครับไม่ปล่อยให้ลำรถออกไปในสภาพที่ผ้าหลุดอะไรเลยนะครับคันนี้มากับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะเห็นไหมครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานได้เป็นออโต้1บานนะครับ แล้วก็มีระบบล็อกกระจกด้วยและระบบ central lock 4บานนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมภายในกันต่อครับผม
ภายในกันครับ
มาดูเบาะทางด้านคนขับนะครับ เบาะคนขับเนี่ยจะใช้งานมากที่สุดนะครับแต่คันนี้เนี่ยเบาะอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะดูผ้าเดิมๆจากโรงงานนะหัวหมอนก็ยังสวยนะครับฟองน้ำยังแข็งๆอยู่เลยนะยังแข็งๆอยู่เลยนะครับสวยงามมากๆนะสำหรับเบาะยังสวยเลยนะไม่มีขาดปีกไม่มีล้มเลยนะ สวยงามมากนะครับคันนี้มากับ มี option เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะแต่ไม่พับนะไปปรับอย่างเดียวนะครับมีไล่ฝ้าหลังนะครับ พวงมาลัยของเขามาในแบบสี่ก้านนะและคันนี้พวงมาลัยสวยมากเลยนะครับไม่บวมไม่บิดเลยนะครับเนี่ยยังสวยๆอยู่เลยนะ ลายหนังยังชัดเจนอยู่เลยนะครับผมคันนี้เรือนไมล์เนี่ยวิ่งมาที่ 272,331 กิโล นะครับกล้องเห็นไหม เรือนไมล์ของ City Type C เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินออกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับไมล์เนี่ยเลขไมล์เนี่ย เราได้มาแบบนี้นะเราไม่มีกลับไม่มีกอนะครับเลขไมล์มาแบบนี้เลยนะมายังไงก็ขายแบบนั้นเลยนะครับการันตีว่าไม่กลับไม่กอนะครับผมเลขไมล์ 207,000นะครับเกียร์ออโต้มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ครบหมดนะครับผม ดูส่วนด้านกลางนะ มีช่องแอร์นะครับช่องแอร์ไม่มีแต่งห่างนะปรับได้เลื่อนได้หมดไม่มีหลวมนะครับกลางนี้ก็ปรับได้อยู่มีปุ่ม AC ปุ่มผ่าหมากนะครับ thermo ปุ่มเร่ง ระบบแอร์นี่เร่งได้หมดทุกปุ่มนะใช้งานได้หมดนะครับ วิทยุเป็น Pioneer นะครับมีช่องออกแบบรุ่นเก่านะครับ ฟัง CD MP3 ได้นะแป้นเกียร์ออโต้ก็ยังสวยงามอยู่นะครับนะคอนโซลโดยรวมก็ยังสวยนะ คอนโซลด้านบนนี่ยังสวยงามลายสวยๆไม่มีแตกหักเลยนะครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อครับผมชมเบาะหลังกันครับที่นั่งตอนหลังนะครับยังสวยงามนะเบาะสวยทุกตัวเลยนะครับ นี่ครับเบาะ ผ้ายังสวยนะไม่มีขาดไม่มีฉีกขาดไม่มีลอกล่อนแต่อย่างใดเลยนะครับ นี่ครับเบาะหลังนะแล้วก็ผ้ายางพื้นเป็นผ้ายางเดิมจากโรงงานด้วยนะครับ นี่ฮะดูเบาะโอ้โหยังฟองน้ำยังแนบแน่นอยู่เลยนะ แผงซาวสวยนะมีลำโพงมาให้2ตัวด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับ เดี๋ยวดูมารับชมเบาะหน้าทางด้านซ้ายกันบ้างครับผมมารับชมเบาะหน้าทางด้านซ้ายกันบ้างครับผม นะครับอย่างที่บอกนะครับผ้ายางยังอยู่ครบหมดทุกจุดนะครับแผงประตูทางด้านซ้ายก็ยังสวยนะระบบไฟฟ้ากระจกนะครับ คอนโซลสวยๆเลยนะเราถ่ายให้ดูทุกที่นั่งนะครับ โดยเฉพาะเบาะ ด้านคนนั่งนะสวยงามมากนะ ฟองน้ำไม่มีล้มเลยนะครับไม่มีล้มเลยนะผ้ายังสวยนะครับยังลื่นๆเลยนะครับใช้งานได้อีกนานเลยนะครับ แล้วก็วิทยุใช้ได้นะเมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดนะนี่เราเปิดละนะครับ แต่ว่าเราเปิดเสียงขึ้นมาไม่ได้นะเนื่องจากเราติดลิขสิทธิ์ นะเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อครับผมมารับชมที่ห้องเครื่องยนต์กันต่อครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับระบบหัวฉีดนะครับแล้วก็เป็นน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับมาดูเครื่องยนต์กันครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 16 วาล์วนะเป็น single cam นะครับแล้วก็ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับใช้งานได้ดีประหยัดน้ำมันมากๆประกบกับเกียร์ออโต้4 speed นะไม่มีล้อร้อนไม่มีเปลี่ยนกระตุกกระชากแต่อย่างใดเลยนะครับเราให้ชม body กันก่อนเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ สีพวกนี้เนี่ยมันเป็นสีคาดูแลกกันสนิมนะเหลืองๆแบบเนี้ยมันมาจากโรงงานแบบนี้นะ เนี่ยครับเป็นสีกันสนิมนะครับล้างไม่ออกนะแผ่นเพจ นี่ครับเดิมๆจากโรงงานเลขตัวถังเลขเครื่องนะจะตรงกับโรงงานจะตรงกับในเล่มหมดเลยนะครับนี่คือเพจเดิมจากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์เลเวลเดิมแบบนี้นะครับ มาจากโรงงานเดิมๆแบบนี้เลยนะดูรูพวกนี้นะครับกลมหมดเลยนะครับไม่เคยพ่นสีคานมาแต่อย่างใดนะไล่มาถึงฝั่งนี้นะครับ ก็ยังมีรอยของกันสนิมอยู่นะครับ นี่ครับ มีแล้วเครื่องกันสนิมแบบนี้นะ แล้วก็เลขตัวถังเป็นบาร์โค้ดแบบนี้ ตรงกันในเล่มนะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับอ้าวลืมให้ดู น็อตแก้มนะครับไม่เคยแกะนะไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ เห็นไหมครับตำแหน่งพวกนี้ไม่เคยขยับรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับไปดูฝั่งโน้นเช่นกันครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับน็อตแก้มไม่เคยแกะนะครับรอยคราบ กันสนิมคาดูแลก็ยังอยู่นะนี่ครับ เห็นไหมครับน็อตแก้มไม่เคยขยับนะน็อตฝากระโปรงเช่นกันครับแล้วก็คันนี้เพิ่งจะ maintenance เรื่องระบบแอร์มานะครับ เมื่อวันที่3เดือน3ปี68เลยนะครับยังใช้งานได้เลยเบ้าโช้คเพิ่งเปลี่ยนหัวน็อตยังสวยๆแบบนี้เลยแล้วเครื่องยนต์แห้ง ไม่มีซีลใดรั่วๆซึมเลยนะครับของเหลวเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนะครับเมื่อรถคันนี้สามารถเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลการันตีว่าสามารถเดินทางไกลได้เลยครับเก็บสัมภาระด้านหลังรถกันครับนะครับ
ชมห้องผม
เราจะการันตีได้ไงว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาจริงๆนะครับเดี๋ยวเราให้ชมเริ่มจาก body กันก่อนนะครับ นี่ครับสันเดิมซอกเดิมนะ แล้วที่สำคัญมีเหรียญบาทตรงเนี้ย ยังนิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็คราบก็แบบข้างหน้าไหม ต้องแบบนี้นะ นะครับ มันทำงานไม่ได้แล้วนะครับมันเริ่ม มันมีอายุมีความเก่าของมันนะครับน็อตฝากระโปรงหลังก็ไม่เคยแกะนะครับเห็นไหมฝากระโปรงเดิมนะ นี่ครับน็อตฝากระโปรงหลังก็ไม่เคยแกะเช่นกันนะครับ ไล่มาด้านล่างซอกล่างนะครับ ซอกเดิมนะมีคราบกันสนิมนะครับย้ำนะครับมีคราบกันสนิมแบบเนี้ยทุกที่เลยนะในพวกของซอกประตูก็มีนะครับซอกฝากระโปรงหน้าก็มีนะแล้วที่สำคัญเนี่ยนี่ยังจิกได้เลยเนี่ยครับ ซอกเนี่ยไม่เคยชนหนักมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูด้านล่างนะครับว่า นี่ พื้นหลังรถเนี่ยไม่เคยมีการเจาะรูติดแก๊สแต่อย่างใดเลยนะครับ พื้นเดิมๆแบบนี้เม็ดอาร์คเดิมครบทุกจุดแบบนี้นะครับ สีสัน ในห้องเก็บสัมภาระด้านใต้เนี้ยนะครับ ไม่มีการพ่นสีทับมาอย่างใด ไม่เคยอุดรูใดๆมาแต่การันตีว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมา 100%ครับผม
มา ทดลองขับจริงกันครับสำหรับเจ้า Honda City TypeZ คันนี้นะครับ ขับขี่ดีครับแอร์เย็นฝ้าขึ้นเลยดูดิ แอร์เย็นฝ้าขึ้นเลยนะ ขับขี่ดีครับเครื่องเกียร์ดีมากนะครับขับขี่ดีช่วงล่างไม่มีดังอะไรเลยนะครับ ใช้งานได้เลยเดินทางไกลได้เลยสำหรับคันนี้นะครับเรือนไมล์หน้าปัดใช้งานได้ครบหมดนะครับวิทยุใช้งานได้นะครับ ราคา 59,000 บาทเท่านั้นเองกับการ ได้รถหลักหมื่นดีๆแบบนี้ไปใช้สักคันหนึ่งไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปเก็บงานอะไรนะครับเดี๋ยวถ้ารอเกียร์ให้ดูนะครับ นี่ครับคลิกดาวนะครับ ได้หมด เนี่ยครับ วิ่งดีครับวิ่งดีมาก เครื่องวิ่งดีมากนะครับ เครื่องวิ่งดีมากอร่อยดี วิ่งดีมากจะคลิกดาวไงก็ได้ นะครับสมบูรณ์มากนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ ฝากไว้เป็นข้อคิดให้ตัดสินใจอีกหนึ่งคันครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมได้รับชมรีวิวโดยละเอียดของเจ้า Honda City คันนี้ไปแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยเราย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นรถจดทะเบียนในปี 2002 นะครับเป็นรถยนต์เกียร์ออโต้และที่สำคัญไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผู้ครอบครองมีลำดับเดียวเท่านั้นคือมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เราเปิดขายในราคาเพียง 59,000 บาทเท่านั้นนะครับขอขายในราคานี้เลยนะครับรถพร้อมใช้ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับเติมน้ำมันขับขี่ได้เลยนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับโอนขนส่งได้ทั่วประเทศนะครับรับประกันการโอนกรรมสิทธิ์ให้ 100% ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นี้ ราคาเพียง 59,000 เท่านั้นนะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ครับนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราพบกันใหม่ กับบางเอียดรถบ้านในครั้งต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ